สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สิบสามนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับหนึ่งชุดนะครับของเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับอดีตข้าราชการเก่านะครับสวยๆเก่าๆทั้งนั้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ แอดไลน์ติดต่อเข้ามา ได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ ใต้ล่างนะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับสนใจรายการไหนนะครับทักหรือโทรกันเข้ามาได้นะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกท่านของเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับ จะได้ไม่พลาด ของดีๆเด็ดๆนะครับหลากหลายรายการนะครับ รายการแรกสุดยอดหายากนะครับตะกรุดมหามงคลนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรดอกใหญ่นะครับ เป็นต้นตำรับนะครับตะกรุดสามกษัตริย์ ต้นตำรับนะครับของประเทศไทยนะครับในการทำตะกรุดเก่าโบราณอายุร้อยกว่าปีนะครับถักเชือกลงรักเก่า ดอกอ้วนๆใหญ่ๆนะครับอธิบายด้วยภาพนะครับ เก่ามากๆนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ เนื้อสวยงามนะครับ ขนาดตามภาพนะครับ ดอกใหญ่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์เก่า หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ถักเชือกลงรักโบราณนะครับสวยเก่าเดิมตามนี้เลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับสวยๆเก่าๆแห้งๆนะครับ ตะกรุดสายเหนียวยอดนิยมนะครับสมัยปู่ย่าตายายนะครับดอกใหญ่ เปิดรายการกันด้วยสุดยอดเครื่องรางเก่าโบราณนะครับของประเทศไทยนะครับอีกหนึ่งดอกก็เป็นตะกรุดถักเชือกลงรักเก่า รักและทองนะครับเก่ามากนะครับเป็นตะกั่วทุบโบราณนะครับ หลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเป็นตะกั่ว โบราณนะครับตะกั่วตีสมัยก่อนนะครับ สุดยอดเกจิเก่านะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนคร ศรีอยุธยานะครับ ถักเชือกลงรักโบราณนะครับ สวยและสมบูรณ์มากครับเป็นตะกั่วทุบนะครับ สุดยอดในด้านป้องกัน ภูตผีปีศาจนะครับภยันตรายนะครับแล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ ของเก่าๆบ้านๆนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับชอบใจรายการไหนนะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับสุดยอดความเก่าและสายเหนียวนะครับ ตะกรุดมหามงคลโสรสนะครับ ตะกรุดโสรสมงคล หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับ ก้นแมงสาบนะครับ ตะกรุดเก่านะครับก้นแมงสาบ ลักเก่าแห้งมากนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับม้วนนะครับหลายรอบถักเชือก ลายจระเข้ขบฟันปลาเก่า ตะกรุดโสรสมงคลนะครับหลวงปู่เอี่ยม สุดยอดหายากนะครับจุ่มลักทั้งดอกนะครับ สวยคมชัด และเก่ามากๆนะครับตะกรุด ก้นแมงสาบหลวงปู่เอี่ยม สวยและสมบูรณ์มากนะครับให้ชมชัดๆนะครับลักเก่าแห้งสวย เดิมๆนะครับ ลักเก่าร้อยปีนะครับเชือกเป็นเชือกได้ดิบโบราณนะครับ เผื่อเจอท่านที่ชื่นชอบนะครับตะกรุด ก้นแมงสาบหัวท้ายครับโสรสมงคล ต่อไปก็เป็นพระกุโบราณนะครับพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินเงิน ฐานสูงนะครับผิวดำสนิทนะครับเก่ามากๆครับ สุดยอดพระกุเก่าโบราณนะครับของประเทศไทยนะครับ พระชินราชใบเสมาเนื้อชินเงินเก่า แห้งสวยคมชัดนะครับ ซึ่งเป็นพระกุยอดนิยมนะครับของประเทศไทยนะครับจังหวัดพิษณุโลกครับ หนึ่งในห้าเบญจภาคีสายพระเนื้อชินนะครับเก่ามากๆสุดยอดอีกหนึ่งรายการก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อเงินนะครับสองสี่หกเก้าเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ สวยเดิมนะครับเนื้อเงินเก่าหลวงพ่อกันวัดพญาตครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดของดีๆเด็ดๆนะครับ นุยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่สิบสามครับ เหรียญเงินนะครับหลวงพ่อกันสองสี่หกเก้า ต่อกันด้วยเหรียญเงินนะครับอีกหนึ่งเหรียญของวงการนะครับเหรียญทรงม้า รัชกาลที่ห้าเนื้อเงินนะครับสุดยอดหายากครับ เป็นเหรียญห่วงห่วงเชื่อมเก่านะครับ เนื้อเงินครับ สร้างเมื่อปีรศหนึ่งสองเจ็ด ก็อยู่ในช่วงประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ เหรียญทรงม้าเนื้อเงินครับ น่าจะเป็นการเปิดพระบรมรูปทรงม้าสมัยนู้นนะครับเนื้อเงิน ลงยาสีม่วง ต่อไปก็เป็นพระสังกัจจายเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับ ปีสองสี่แปดห้าครับรูปหล่อพระสังกัจจายเก่า เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับสวยคมชัดเดิมๆนะครับเก่ามากๆครับพระหล่อเก่าโบราณ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับรูปหล่อพระสังกัจจายเจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์นะครับสองสี่แปดห้าครับ สวยงามมากนะครับ หล่อโบราณเก่าเนื้อทองผสม ต่อกันด้วยพระกุโบราณนะครับพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง หายากเช่นกันนะครับเหมาบ้านเก่าออกมานะครับ ท่านใดที่คำรับชมและสนใจนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดสี่สอง ครับ พระกุเก่าโบราณนะครับ สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันและก็มหาอำนาจครับ พระยอดขุนพลลพบุรี เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณ อายุเป็นพันปีนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ สนิมเก่าจัดมากครับ ชมเพิ่มชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ต่อกันด้วยพระกิ่งวัดสุทัศน์โบราณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับ กิ่งเก่าโบราณยอดนิยมครับ สวยงามมากนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่ายุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ ไม่ตัดก้านชนวนนะครับ หล่อก้านชนวนติดมาด้วยนะครับ แต่เก่ามากๆครับ พระกิ่งโบราณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับ สนใจรายการไหนนะครับ จัดส่งได้ทันทีนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระหล่อโบราณเก่า สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานครครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อกันด้วยพระกุเก่าโบราณสุดยอดหายากนะครับ นานๆจะมีเข้ามาสักองค์นะครับ เป็นพระลีลาสุโขทัยนะครับ กุวัดถ้ำหีบ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดตระกูลเนื้อชินยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ มีลงหนังสือทุกเล่มนะครับ เนื้อชินเงินเก่า พระลีลาถ้ำหีบกุสุโขทัยนะครับ สวยคมชัด หน้าตายังเห็นชัดเจนนะครับ ผิวสวยเก่านะครับ เนื้อชินเงิน สมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นพระลีลาก้าวหน้า มีแต่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ สวยเดิมสุดๆครับ สุดยอดพระกู่เก่าโบราณนะครับ บางนะครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อชินเงินเก่า พระลีลาถ้ำหีบสุโขทัย สวยงามเดิมๆนะครับ ของเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อกันด้วยสุดยอดพระกุยอดนิยมของประเทศไทยอีกหนึ่งองค์นะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระสายเหนียวนะครับ พระหูยานลพบุรีสนิมแดง องค์นี้พิเศษนะครับ จุ่มรักเก่าทั้งองค์ครับ แต่เนื้อในเป็นสนิมแดงนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อในนะครับ จะเห็นสนิมแดงเก่า เนื้อตะกั่วสนิมแดง ตามนี้เลยนะครับ สนิมแดงเก่าจัดนะครับ ทั้งองค์นะครับ ลักเก่าแห้งเดิมครับ ช่วงที่ลักหลุดนะครับ ก็จะเห็นเนื้อในนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณครับ เก่าสวยสมบูรณ์นะครับ พระหูยาน สุดยอดพระสายเหนียวของประเทศไทยนะครับ พระกู่เก่าโบราณนะครับ จังหวัดลพบุรีครับ ลงรักปิดทองเก่า ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ สดๆร้อนๆนะครับเหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ อดีตข้าราชการเก่านะครับ สวยเก่าจัดมากๆนะครับ พระสมเด็จโบราณนะครับลำดับที่หนึ่ง สวยและสมบูรณ์นะครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ เกศทะลุซุ้มครับ เนื้อเก่ามากๆครับ ท่านใดที่ยังไม่มีไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะได้ชมพระชุดนี้นะครับ เก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆ ถ่ายให้ชมกันชัดๆนะครับ สวยมากครับลำดับที่หนึ่ง สมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นพระโบราณนะครับ เก่าเก็บ ต่อกันด้วยองค์ที่สองนะครับ พระสมเด็จเก่าๆแห้งๆนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เก่านะครับลำดับที่สอง เป็นพิมพ์โบราณนะครับ การกดพิมพ์ก็เก่ามาก นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สิบสาม ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามที่แจ้งนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สามของรายการนะครับ พระสมเด็จ หลวงปู่โต๊ะนะครับ สองสี่หกแปด พิมพ์ปกโพเก่าสวยสมบูรณ์ครับ งดงามมากๆนะครับ ท่านใดที่อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จ พิมพ์ปกโพเก่า หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ คราบเก่าสวยงดงามมากนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆพิมพ์ปกโพ ยุคโบราณนะครับ มีรอยคราบน้ำมนต์นะครับ เก่ามากครับ มีคราบน้ำมนต์ทั้งหน้าและหลังนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับ สมเด็จยุคแรกของ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ เสด็จพ่อรห้านะครับ เหรียญนี้นะครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญเนื้อเงินเก่า รัชกาลที่ห้าครับ ห่วงเดิมคู่ตัวยังอยู่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เสด็จประพาสยุโรปนะครับรศหนึ่งหนึ่งหก ที่ระลึกในการเสด็จประพาสยุโรปครับ เหรียญเนื้อเงินรัชกาลที่ห้า ยางปีเงินออกนะครับ เหรียญเหรียญออกม่วงๆนะครับ ขอบกระบอกเก่าสวยคมชัดครับ เนื้อเงิน มีต่อโค้ดภาษาอังกฤษนะครับ เป็นเหรียญที่น่าจะเป็นการสั่งทำจาก ฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชื่อห้างร้านสมัยก่อนนะครับ สวยมากนะครับเหรียญเนื้อเงินรัชกาลที่ห้า ต่อกันด้วยเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรมือแปรนะครับเนื้อเงินนะครับสวยสมบูรณ์สุดๆครับ มาใหม่ๆเลยนะครับเนื้อเงินหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า เนื้อเงินครับ และเป็นพิมพ์ยอด ยอดนิยมนะครับองค์นี้นะครับมือแปรนะครับ สุดยอดความเก่าและความสวย พุทธคุณก็เน้นในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด และก็โชคลาภนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่านะครับหลังอุหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเนื้อเงิน อีกหนึ่งสุดยอดของรายการนะครับเนื้อเงินเช่นกันนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับสองสี่ เจ็ดศูนย์นะครับสุดยอดหายากครับพศอยู่ด้านล่างนะครับด้านหลังนะครับ เนื้อเงินสองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นครสวรรค์สุดยอดเกจิเก่าประสบการณ์สูงนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆเนื้อเงินสวยๆนะครับเกจิยอดนิยมทั้งนั้นนะครับ ประสบการณ์สูงครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นเหรียญเกจิเก่ายอดนิยมนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อเงินนะครับ สุดยอดหายากครับเหรียญปีหนึ่งสอง ออกวัดแจ้งนอกนะครับจังหวัด นครราชสีมาครับหรือโคราชย่าโมนะครับ เหรียญเนื้อเงินยอดนิยมครับ วัดแจ้งนอก หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สวยๆเก่าๆแห้งๆ เรียนเชิญทุกท่านนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับมาใหม่ๆล่าสุด เหรียญเนื้อเงินยอดนิยมนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นเหรียญเงินลงยาสีเขียวสองสี่แปดสองนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ หายากสุดๆนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับลูกไข่เล็กด้านหลังก็เป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนครับ สองสี่แปดสองเนื้อเงิน ลงยาสีเขียวเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับพระเก่าๆโบราณบ้านๆแบบนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เนื้อเงิน ลงยาสีเขียวสุดยอดหายากนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เหรียญบางมากนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด หลังหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ อี พี ที่สิบสาม ฝากชื่อนี้ไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเหรียญเนื้อเงินเก่า ช่องรายการพระยอดนิยมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ ท้ายรายการนะครับ ส่งท้ายรายการกันด้วยเหรียญสายวิปัสสนานะครับ เกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดสกลนครครับ เหรียญเนื้อเงินหันข้าง เหรียญนี้สร้างประมาณปีศูนย์ ศูนย์กว่านะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลเนื้อเงิน สุดยอดเกจิสายวิปัสสนานะครับ สายอาจารย์มั่นอาจารย์เสานะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นหันข้างเนื้อเงินเก่า สวยมากๆนะครับ และหายากนะครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ ทั้งรายการนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ ของดีๆเด็ดๆนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่สิบสาม จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ติดต่อเข้าเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หกสอง นะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดสี่สอง ครับ สวัสดีครับผม